ยักษ์วัดแจ้งท้าตีท้าแตงกับยักษ์วัดโพ
ได้หนุ่มๆกลับบ้านสักคนหนึ่งไหมครับวันนี้
อยากได้ ได้ไหมอ่ะเจอไหม
เจอไหมเจอไหม
เจอ
นี่แหละ
คนนี้แหละ
โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยโบกมือเย่โอเคไป เย่ เย่
ดีมากๆเลยเพราะตรงกับวันพระใหญ่ด้วยนะคะที่ ศูนย์ DayCare พาผู้สูงอายุมากราบนมัสการขอพรที่วัดอรุณวนารามนะคะ
อิ่มบุญค่ะ แล้วก็พาผู้สูงอายุมาชมบรรยากาศแม่น้ำบางท่านก็ไม่เคยมา แล้วก็พามาทานอาหาร แล้วก็พามาช้อปปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ
สวเขาก็มีความสุขดีนะคะ ที่ได้มาวัดนานๆจะได้มากันทีหนึ่ง
แกมีความสุขนะบางคนก็แบบว่าอยากทำบุญบางคนก็อยากถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะบอกว่าลูกหลานไม่ได้พามานานแล้วอะไรเงี้ยได้มาเที่ยว
เหมือนตื่นตาตื่นใจมาเห็นพระปรางองค์ใหญ่
ก็ขอเจริญพรในวันนี้ทางคณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดก็ได้มอบหมายให้กองงานเลขานุการวัดอรุณราชวรารามนำกลุ่มผู้สูงอายุ DayCare จากเทศบาลเมือง Buengyitho จังหวัดปทุมธานีเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของทางวัดอรุณราชวราราม ซึ่งความเป็นมาของประวัติศาสตร์ตั้งแต่ครั้งสมัยสร้างวัดขึ้นมาตลอดจนถึงทางที่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดอารามซึ่งก็ถือว่าให้กลุ่มผู้สูงอายุได้รับชมประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดอรุณราชวรารามแล้วก็ได้มาปฏิสัมพันธ์ต่อสังคมภายนอกแล้วก็ได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ซึ่งก็ต้องขออนุโมทนาจากกลุ่มที่ได้นำผู้สูงอายุมาร่วมกันรับชมแล้วก็มาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมงดงามที่วัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ขอเจริญพร
เนี่ยผู้สูงอายุมาแต่อากาศจะร้อนไปนิดนึงแต่ผู้สูงอายุก็สู้ๆนะคะเพราะว่าท่านก็อยากทำบุญด้วย
วันนี้เทศบาลเมือง Buengyitho อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี พาผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมนอกสถานที่นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 แล้วค่ะ วันนี้เราพาผู้สูงอายุมาเยี่ยมชมวัดอรุณ แล้วก็แวะทานอาหารที่ร้านอาหารชวนอร่อย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมช้อปปิ้งที่ตลาดบางหลังด้วยค่ะ
ได้อะไรกันมาบ้าง
ไม่ได้เลยได้สับปะรดจานเดียวปลาทูสุกน่ากินน่ากิน
นี่ได้มะม่วงเบาไปฝาก
โอ้โห สุดยอด
อันนี้ก็เป็นพิซซ่า
โอ้โห
ไปฝากลูกจ้ะ ไหนๆก็มาแล้ว
กิจกรรมครั้งนี้เพื่อพัฒนาความฉลาดทางสังคมให้กับผู้สูงอายุ หรือ Social Quotient Social Quotient หมายถึงความสามารถในการเข้าใจผู้อื่น สามารถแสดงออกในสังคมได้ถูกกาลเทศะ รวมทั้งสามารถเข้าใจ เรียนรู้ทักษะด้านการมีปฏิสัมพันธ์ และสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม และปรับตัวอยู่กับผู้อื่นได้ดีค่ะ
ผู้ที่มี SQ ต่ำจะเป็นผู้ที่เข้าสังคมได้ยาก รู้สึกโดดเดี่ยว วิตกกังวล และซึมเศร้าได้สูง
ผู้ที่มี SQ สูงจะเป็นคนยืดหยุ่นปรับตัวเข้ากับผู้อื่นและปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายมีความตระหนักรู้ทั้งต่อหน้าตนเองและสังคมรวมทั้งมีความเชื่อทัศนคติที่ดีกับผู้อื่น อิ่มบุญค่ะแล้วก็พาผู้สูงอายุมาชมบรรยากาศแม่น้ำบางท่านก็ไม่เคยมาแล้วก็พามาทานอาหารแล้วก็พามาช้อปปิ้งอย่างเงี้ยค่ะผู้สูงอายุรู้สึกมีความสุขแล้วก้อยก็มีความสุขค่ะ
โอ้โห
สำหรับกิจกรรมในการพัฒนา SQ นะคะที่เรามาวัดอรุณกันในวันนี้นะคะก็มีการสอดแทรกผ่านกิจกรรมหลายรูปแบบด้วยกันค่ะเช่นการส่งเสริมเรื่องการสื่อสารระหว่างกันของผู้สูงอายุผ่านการให้พวกเขาได้ช่วยกันออกความคิดเห็นในการแต่งกายอย่างไรไปวัดนะคะซึ่งวันนี้ผู้สูงอายุก็ตกลงกันในการรวมกลุ่มแต่งชุดผ้าไทยมาค่ะซึ่งทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาและมองเห็นชัดเจนถึงสัมพันธภาพอันดีของผู้สูงอายุที่อยู่ร่วมกันค่ะ
หรือการให้ผู้สูงอายุได้เลือกรวมกลุ่มทำกิจกรรมที่ชอบอย่างการพากันมาเข้าวัดทำบุญที่วัดอรุณในครั้งนี้ก็ช่วยส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้การปรับตัวในการร่วมทำกิจกรรมกับผู้อื่นรวมทั้งยังช่วยส่งเสริมความเชื่อและทัศนคติที่ดีในการทำกิจกรรมดีๆและสร้างสรรค์ร่วมกันด้วย
นอกจากนี้นะคะ การมีพื้นที่ให้ผู้สูงอายุได้รวมกลุ่มถ่ายรูป ตามสถานที่สวยงามตามจุดต่างๆของวัด ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ทำให้ผู้สูงอายุมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นค่ะ ช่วยสร้างความสุขและรอยยิ้มให้แก่ผู้สูงอายุที่สำคัญนะคะ ยังทำให้ผู้สูงอายุมีความประทับใจ และกลับไปบอกเล่าให้คนที่รู้จักหรือคนในครอบครัว ได้ร่วมซึมซับความสุขในครั้งนี้ด้วยค่ะ
มาช้อปปิ้งค่ะ
โอ้โห ช้อปปิ้งก็มานี่อันนี้คือ
ซื้อให้ลูก
มันคืออะไรอ่ะ
ไออะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้
ลูกกินไง
เราซื้อไปแล้วด้วย ได้อะไรกันมา
แช่ซูชิค่ะพี่แผน
โอ้โห ข้าวแช่ซูชิ
ได้แค่ซูชิ
อ๋อ นึกว่าเจอเมนูใหม่แล้ว
เราเริ่มจะหูไม่ค่อยดีเลย
โอ้ย ต้องเข้าคลาสผู้สูงอายุของสูตรแล้วมั้งเนี่ย
ศูนย์สันทนาการและฟื้นฟูผู้สูงอายุ หรือว่าศูนย์ DayCare ของเทศบาลเมือง Buengyitho วันนี้เราได้พาผู้สูงอายุมาใช้บริการที่ DayCare ออกนอกสถานที่มาไหว้พระขอพรและทำบุญที่วัดอรุณราชวรารามค่ะ
แต่เราก็มีความสามารถผู้สูงอายุก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะ
สุดยอด
แล้วก็เบิกบานใจมากเลยวันนี้ รู้สึกมีความสุขมากว่ามาเห็นวัดที่เนี่ยเป็นวัดที่ท่านอยากมา
เพื่อให้ผู้สูงอายุที่อยู่ใน DayCare นี้นะคะได้เปิดประสบการณ์นอกห้อง มีมิติที่ดีทางสังคมมาทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งก็ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุข และก็เบิกบานมากค่ะในวันนี้
จริงๆแล้วกิจกรรมแต่ละครั้งที่พาผู้สูงอายุไปทัศนาจรนอกสถานที่อะค่ะก็จะมีความน่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่ไม่ซ้ำกันเลย
ความสุขของผู้สูงอายุก็น่าจะเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าเขาชอบมาวัดค่ะ
กินเลย
ใครสะกิดแล้ววะ
ถือกล้องอยู่สองมือ
อาม่าใส่ได้เหรอ มันดูตัวยาวน่ะ
มันยาวมันต้องเหมาะกับหนู
มันต้องก้อยๆแล้ว
อาม่าจะซื้อให้หนูอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว แล้ววะบอกว่าไม่
แล้วก็ไม่ค่ะ
เยี่ยม
5 4 3 2
ผู้ที่มี SQ สูงจะเป็นคน
เอาใหม่เลยครับ
จะเป็นคนยืดหยุ่นและ
เช็ครูปเช็ครูป ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้
เดี๋ยวขอโบกมือให้กล้องได้ไหมฮะเอาอีกทีนึงมา1 2
เอาหนุ่มๆกลับบ้านสักคนไหม
กลับบ้านสักคนไหมกลับบ้านก็อยากได้ตากล้องเนี่ย
โอเคไปฮะไปกัน
ดูแล้วพอดียายไม่มี ลูกสาวแล้ว
แล้วเอาตากล้องไปทำอะไรฮะ
ลูกสาวคนเดียว
แล้วเอาตากล้องไปทำอะไรฮะ
เอาตากล้องไปตามบ้านดิ
โอเค งั้นต้องไปแล้ว
กล้องอยู่ใกล้บ้าน
งั้นต้องไปแล้ว อาชู2 นิ้วหน่อย2 นิ้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค เดินเลย
1 2 3